นี่ แย่แล้วข้าแย่แล้ว หีบแบบนี้ในตำหนักยังมีอีกหลายอัน เอามาเปิดดูให้หมดดีไหม กล้ามากนะ ข้าเลี้ยงดูคนทั้งบ้านของเจ้า แต่วันนี้เจ้ากลับทำเรื่องแบบนี้ อา ข้าจะฆ่าเจ้า ช่วยด้วย เขาฉลาดขนาดนี้ ใช้พ่อบ้านโจมาขู่ข้า เฟยหยู่ มานี่สิ เฟยหยู่เป็นลูกสาวของข้า องค์หญิงเป่ยเย่คิดจะ องค์หญิงเป่ยเย่โปรดไว้ชีวิต เฆี่ยนเพ่ยหยู่30ที แล้วส่งไปที่ซ่งชายแดน ส่วนพ่อบ้านโจเฆี่ยน100ทีแล้วส่งให้ท่านเจิงจงไต่สวน เจิงจงเคยทำงานให้องค์หญิงใหญ่ เป็นคนที่ตัดสินอย่างยุติธรรม ทุกคนต่างก็กลัวเขา ถ้าให้เขาตัดสินเขาก็จะสืบจนถึงที่สุด องค์หญิงอย่าทรงทำเช่นนั้นพะยะค่ะ หม่อมฉันพูดทุกอย่าง ลูกสาวของหม่อมฉันไม่เกี่ยว ทรงปล่อยนางไปเถิดพะยะค่ะ ถือว่าท่านเป็นคนฉลาดมาก ถ้าเจ้าบอกเรื่องสกปรกนี้ทั้งหมดข้าจะยอมปล่อยเผยหยู่ไป ใต้เท้าเซียวให้หม่อมฉันแอบเอาของมีค่าจากกองคลังออกไปส่วนหนึ่งนำไปแลกเป็นเงินอีกส่วนหนึ่งนำไปให้บริวารในวัง เจ้าโกหก อย่างเจ้ายังกล้าใส่ร้ายข้าเหรอ ข้าจะฆ่าเจ้า ข้าจะต้องฆ่าเจ้าคนรับใช้ปากเสียนี่ก่อนที่จะทำลายครอบครัวของข้า ใต้เท้าข้าน้อยซื่อสัตย์ต่อท่านมาหลายปี เกิดเรื่องแล้ว ท่านไม่ช่วยเหลือหม่อมฉันก็ไม่เป็นไร แต่ท่านยังจะขุดหลุมฝังหม่อมฉันอีกเหรอ ถ้าเจ้ายังโกหกข้าจะฆ่าเจ้าซะ ในเมื่อใต้เท้าไม่ต้องมาขู่ข้า เรื่องในวันนี้ใต้เท้าไม่ไว้หน้าข้า งั้นหม่อมฉันก็ไม่มีอะไรต้องเก็บเป็นความลับ หลายปีมานี้ถ้าไม่มีกุญแจจากใต้เท้าหม่อมฉันจะเอาของมีค่าในคลังออกมาได้อย่างไร เจ้าใส่ร้ายข้า ใต้เท้ามีตำแหน่งยิ่งใหญ่ หม่อมฉันเป็นแค่ข้ารับใช้ จะใส่ร้ายท่านได้อย่างไร ใต้เท้าถือกุญแจของคลังมาโดยตลอด ถ้าไม่ใช่ใต้เท้าแล้ว ของมีค่าเหล่านั้นจะออกมาได้ยังไง เจ้า พอแล้ว พอทั้งสองคน เป่ยเย่ข้า ไม่ต้องอธิบาย เรื่องนี้ข้าตรวจสอบให้ชัดเจน ท่านพ่อเอากุญแจของคลังมาให้ข้า ข้าจะเข้าไปดูว่ายังเหลือของอยู่อีกเท่าไหร่ กุญแจตอนนี้ไม่ได้อยู่กับตัวข้า ท่านพ่อ ในฐานะลูกข้าจะไว้หน้าท่าน แต่เรื่องเกี่ยวกับตำหนักองค์หญิงใหญ่ ท่านแม่ของข้าไม่อยู่แล้ว ท่าน ต่อไปข้าจะเป็นคนดูแลเอง ในฐานะเจ้าของบ้านกุญแจของคลังข้าจะเป็นคนเก็บเอง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคงไม่ต้องรบกวนท่านพ่ออีก เจ้าของบ้าน ข้าเป็นผู้ชายแต่กลับไม่มีสิทธิ์เป็นใหญ่ แต่เด็กสาวอายุ12จะมาออกคำสั่งกับข้า ถ้าให้กุญแจคลังกับนางก็เท่ากับเอาสิทธิ์เกินครึ่งไปให้นาง เจ้าอายุยังน้อย จะเอากุญแจไปทำอะไร ถ้าเจอคนร้ายมาหลอกเอาล่ะ เป็นไปไม่ได้ ตอนนี้ข้ามีหลักฐานเพียงแค่ตรวจสอบอย่างละเอียด ทุกเรื่องก็จะกระจ่าง ถ้าข้าอายุยังน้อย แต่ไม่ได้ตาบอดท่านพ่อท่านทำให้ข้าผิดหวัง เรื่องในบ้านจะทำให้เป็นเรื่องใหญ่ทำไม ถ้าท่านยอมรับผิดคิดถึงความเป็นพ่อลูกข้าจะส่งท่านไปไต่สวนอย่างไร ใต้เท้าเรื่องนี้ถ้าถูกไต่สวน พวกเราจะหนีไม่รอด ถ้าเป็นเมื่อก่อนข้าก็คงจะจับนางไปที่หอหลิวยุน ไม่ให้นางได้ออกมาอีก แต่ตอนนี้คลังของตำหนักก็แทบจะว่างเปล่า ของมีค่าข้างในก็เป็นของไร้ประโยชน์ไม่มีค่า เก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์ ตงหลิง ไต่สวนพ่อบ้านโจ ข้าจำได้ว่าหลายปีมานี้ สนมเสเป็นคนถือบัญชีที่หมี่หยางใช่ไหม ใช่ ทำไมนางถึงได้มาถามถึงบัญชีหมี่หยางล่ะ ข้าคิดว่าพวกน้าดูแลบัญชีเป็นอย่างดี ให้เซี่ยหยุนไปเอามาให้ข้าดูหน่อย เซี่ยหยุนไปเอาบัญชีมา องค์หญิงเพคะ นี่เป็นบัญชีทั้งหมดของหมี่หยาง ตงหลิงพาพ่อบ้านโจและเพ่ยหยูไปที่หอหลิวยุน เพคะ พ่อบ้านโจรับสารภาพหมดแล้ว พ่อบ้านโจเป็นคนฉลาด สนมฉินเลือกใช้เขาถือว่าหาคนถูกแล้ว แต่แค่เพราะว่าพ่อบ้านโจเป็นคนฉลาดเกินไปดังนั้น เกรงว่าสนมฉินอาจจะนอนไม่หลับ นางน่าจะนอนไม่หลับ หม่อมฉันว่าดูจากท่าทางนางแล้ว นางน่าจะปิดตาลงไม่ได้ เซียวหยวนเฉินไม่อยากให้เรื่องเสียของเขาหลุดไปหรอก ข้าอยากให้ใครสักคนกระจายเรื่องนี้ออกไปให้คนทั้งเมืองรู้ ได้เพคะ คุณชาย ออกแรงที่มือให้มากกว่านี้ ข้าออกแรงแล้ว ข้าต้องทำยังไงถึงจะเก่งเท่าเป่ยเย่ ให้ตายเถอะ ทำไมข้าถึงทำไม่ได้ ดูดาบในมือของเจ้าให้ดี นั่นคือดาบที่ใช้ฆ่าคน เจ้าคือ ซี เจ้าเป็นใคร อย่าเข้ามา นางเป็นเพื่อนข้า เพื่อนของคุณชาย หรือว่านางคือท่านซีเถียนที่เล่าลือกัน มาสู้กับข้าหน่อยสิ ใช้สิ่งที่ข้าเพิ่งสอนเจ้าไป นี่เป็นดาบที่ใช้ฆ่าคน ไม่ใช่ของเล่น ดี เร็วขึ้นอีก อย่ารนใจ อย่ารน ใจเย็นๆ เก่งมาก เก่งจริงๆ เก่งมากจริงๆ ไม่เคยพยายามขนาดนี้ ฉันกำลังสู้ อย่า ขึ้นมาสิ คุณชาย ใช้บันไดด้านนี้ขอรับ ท่านซีเถียนที่แท้ท่าน นอกจากจะเป็นนักเวทอัญเชิญ ท่านยังเป็นนักรบที่เก่งกาจ ข้าไม่ได้เก่งเพียงแค่ข้าเคารพดาบในมือ เจ้าอยากพูดอะไร ไม่ วันนี้ข้าแพ้การต่อสู้ที่โรงเรียนหลิงหยาง แพ้ชนะเป็นเรื่องปกติ อย่าได้ไปคิดมาก ท่านซีเถียนเคยได้ยินชื่อองค์หญิงเป่ยเย่แห่งตำหนักองค์หญิงใหญ่ไหม เคยได้ยินองค์หญิงใหญ่ฮุยเหวินเป็นผู้มีพระคุณของข้า เขามาที่นี่ก็เพราะมาแก้แค้น เป้าหมายของท่านคืออะไร องค์หญิงใหญ่ฮุยเหวินสิ้นไปแล้วหลายปี เกรงว่าท่านทำได้แค่ตอบแทนองค์หญิงเป่ยเย่เสียแล้ว ข้าได้ยินมาว่าที่ตำหนักองค์หญิงใหญ่มีเรื่อง ข้าคิดว่าข้าพอจะมีทางช่วยนาง ถ้าจัดการคนข้าพอจะช่วยได้แต่การต่อสู้ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ ท่านรู้หรือไม่ว่าคนในตำหนักองค์หญิงใหญ่แอบเอาของในคลังออกมาเปลี่ยนเป็นเงินแล้วเก็บเอาไว้ ข้าเห็นหลายครั้งแล้ว นางในตระกูลเซียวมาที่การเงินของปูจี้เอ๋อ เด็กคนนี้ไม่รู้จักการเก็บความลับเลยสินะ ไม่คิดเลยว่าพวกเขาจะกล้าทำเรื่องแบบนี้ในใต้สายตาขององค์จักรพรรดิในเมืองหลวง มันเป็นเรื่องผิดร้ายแรง ไม่อย่างนั้นพรุ่งนี้ข้าจะไปที่หยานเว่ยจับพวกนั้นเอาไว้ให้สอบสวนอย่างจริงจัง อย่าเพิ่งทำเลย อย่าตีหญ้าให้งูหนี ใช่ ท่านซีเถียนพูดถูก ข้าจะทำตามที่ท่านบอก เขาเป็นคนตรงไปตรงมา ข้าชอบคนแบบนี้ ถ้าข้ามีหลักฐานที่ชัดเจน ดูสิว่าน้าฉินกับน้าเสียจะแก้ตัวยังไง การที่มีครอบครัวใหญ่เป็นสิ่งที่พึ่งทำให้ช่วยแก้ปัญหาได้หลายอย่าง ที่แท้ท่านซีเถียนก็อยู่ที่นี่ ขออภัยที่เสียมารยาท ทำไมเจ้าถึงได้ให้แขกไปคุยที่บนหลังคาล่ะ ใต้เท้า อย่าดุคุณชายเลย ข้าอยากขึ้นไปเอง หลัวหลัว เจ้ากลับเข้าไป พ่อมีเรื่องที่จะคุยกับท่านซีเถียน ใต้เท้า มีเรื่องอะไรก็พูดมาตรงๆเถอะ ท่านซีเถียนเจอหลัวหลัวมาหลายครั้ง คิดว่าความสามารถของเขาเป็นอย่างไร เขาเป็นคนฉลาดและขยัน ดูเหมือนว่าท่านซีเถียนประเมินหลัวหลัวสูงมาก ท่านซีเถียนเก่งกาจขนาดนี้ ไม่ทราบว่าท่านมาจากตระกูลใด ข้าไม่มีครอบครัว ท่านเก่งขนาดนี้ ท่านเคยคิดไหมว่าการอยู่ในแผ่นดินนี้เพียงคนเดียวมันช่างโดดเดี่ยว เขากำลังพยายามโน้มน้าวข้า ข้าเข้าใจความหมายของท่าน มีอะไรก็พูดมาตรงๆเถอะ ข้าเลี้ยงดูหลัวหลัวให้เป็นผู้สืบทอดตระกูล แต่เขากลับไม่สนใจ เขาคิดแค่จะเป็นผู้ใหญ่ ข้าจึงได้เชิญอาจารย์ที่มีฝีมือมาฝึกเขาแต่ความสามารถของเขามีขีดจำกัด ถ้าท่านรับหลัวหลัวเป็นศิษย์ นี่เป็นสิ่งที่ใต้เท้าเสนอให้ข้า ไม่ มิใช่แบบนั้น ข้าจะเสนอให้ท่านได้อย่างไร ข้าจะไม่เข้าไปอยู่ในตระกูลของท่าน ข้าเคารพการตัดสินใจของท่าน แต่ข้าหวังจะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากตระกูลของท่าน แน่นอนเรื่องของหลัวหลัวไม่ใช่การร่วมมือนั้น ท่านซีเถียนหมายถึงท่านยอมรับหลัวหลัวเป็นศิษย์ จะมาเป็นศิษย์ข้าจะต้องทนความลำบากได้มากกว่าคนอื่น10 เท่า ใต้เท้าควรจะถามหลัวหลัวก่อน ไม่ต้องถาม ข้าเต็มใจ อดทนเหรอ ข้าคือคนที่อดทนที่สุด เจ้าเด็กคนนี้เหมือนกับข้าเมื่อก่อนไม่มีผิด เพียงแค่แข็งแกร่งขึ้น จะต้องลำบากมากเท่าไหร่ก็ยอม ทำไมเจ้าถึงได้แอบฟังคนอื่นคุยกัน ไม่มีมารยาท รีบขอโทษอาจารย์ของเจ้าซะ โปรดให้อภัยข้าด้วย คืนนี้ดึกมากแล้ว พรุ่งนี้ข้าจะจัดพิธีคารวะอาจารย์ให้ยิ่งใหญ่ เพื่อให้หลัวหลัวคารวะท่าน ไม่ต้องมากพิธีอะไร แค่หลัวหลัวเรียกข้าว่าอาจารย์ข้าก็จะสอนเขา หลัวหลัวคุกเข่าให้อาจารย์สิ ยกน้ำชายังไงซะก็ต้องมีมารยาท ขอรับ เชิญดื่มน้ำชา เจ้าคารวะข้า แต่ข้ากลับไม่มีอะไรให้เจ้า เพลงดาบเมื่อกี้ข้าจะแสดงแบบเต็มเพลงให้เจ้าดู ขอบคุณท่านอาจารย์มาก เจ้าเห็นหรือยัง ขอรับ หมั่นฝึกฝนพรุ่งนี้ข้าจะมาดู ขอรับท่านอาจารย์ นางเก่งมาก ข้าอยากจะเป็นคนเก่งเหมือนท่านอาจารย์ วันหนึ่งข้าจะต้องบินขึ้นไปบนฟ้าให้สูง นั่นเป็นทางไปหอหลิวยูเหรอ พวกเขาคิดจะเผาหลักฐานทุกอย่าง จากนั้นก็โทษคนของตำหนักดยุคอัน เลวมากจริงๆ ไฟไหม้ รีบเอาน้ำมา ไฟไหม้ นี่มันเกิดอะไรขึ้น องค์หญิงเป่ยเย่ผู้น่าสงสาร ไฟนี้ลุกไหม้ขึ้นมาได้ยังไง นางช่างเป็นคนที่เนรคุณและไม่มีความเคารพ และตอนนี้นางกำลังได้บทเรียนจากสวรรค์ เจ้าอย่าพูดแบบนี้สิ หลิงเอ๋อ นางเป็นน้องของเจ้า น้องอะไร ข้าไม่มีน้องแบบนั้น ยังไงก็มีท่านพ่อคนเดียวกัน จะไม่เหมือนกันได้ยังไงเล่า เจ้าพูดอะไรของเจ้า ใต้เท้า มาดูนี่สิ หันมาทางนี้ มันคือวิญญาณนน้ำแข็ง นั่นเป็นวิญญาณนน้ำแข็งของท่านซีเถียน อย่า ต้องรีบวิ่ง แย่แล้ว ทำไมวิ่งมาที่หอหลิวยูได้นะ นี่มัน คุณหนูสาม คุณหนูสาม ช่วยด้วย ไว้ชีวิตข้าด้วย ปิง อย่าทำร้ายนาง ไม่มีใคร ตงหลิงจะต้องเห็นไฟไหม้ จึงรีบไปหาพ่อบ้านโจ จนลืมที่จะหนีไป ไฟพยายามเผาพ่อบ้านโจเพื่อปกปิด เฟยอยู่ พ่อของเจ้าตายแล้ว รีบไปกันเถอะ ข้าไม่ไป เจ้าปล่อยข้า ข้าไม่อยากทิ้งท่านพ่อ พ่อ เฟยอยู่ คุณหนู ท่านกลับมาแล้ว พ่อบ้านโจ พ่อบ้านโจตายแล้ว ไม่มีพยาน เซียวหยวนเฉินกับน้าจินคงดีใจมาก เราไม่ควรจะอยู่ที่นี่นาน รีบพาเฟยอยู่ออกไปเร็ว น้าฟาง ท่านเห็นหน้าของข้าแล้ว ข้าไม่ควรจะไว้ชีวิตท่าน แต่เมื่อตอนเด็กท่านช่วยข้าไว้มาก ข้าจะไม่อกตัญญู เพียงแค่ท่านเก็บเรื่องนี้เป็นความลับข้าจะไม่ทำร้ายท่าน คุณหนูสาม ข้าจะไม่พูด เจ้าเก่งกาจขนาดนี้ องค์หญิงใหญ่ต้องทรงมีหวังแล้ว เราไม่ควรมาคุยกันที่นี่ รีบออกไปกันเถอะ คุณหนูสามไม่เป็นไรใช่ไหมครับ เมื่อกี้ไฟแรงมากพวกเรารับใช้ ข้ารับใช้ดับไฟไม่ได้ ทำให้คุณหนูตกใจ คุณหนูของเราต้องรอดอยู่แล้ว เพราะคุณหนูเป็นคนโชคดี พาเฟยอยู่ไปหาท่านหมอ ทำไมนางถึงไม่เป็นอะไร เป่ยเย่ เจ้าไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว พ่อเป็นห่วงเจ้ามาก ถ้าท่านพ่อเป็นห่วงข้าแล้วทำไมไม่เข้าไปช่วยข้า ไฟมันแรงมากพ่ออยากเข้าไปแต่ก็เข้าไม่ได้ ท่านพ่อเข้าไปไม่ได้ พี่สองควรจะเป็นนักเวทอัญเชิญธาตุน้ำแข็ง เข้าไปช่วยข้าได้อยู่แล้ว ทำไมท่านพ่อไม่ให้นางเข้าไปช่วยข้า เมื่อกี้มันอุบัติเหตุพ่อไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้น จากนั้นท่านซีเถียนก็ปรากฏตัวมา ที่แท้ชีวิตของลูกแท้ๆคนนี้ พ่อจะช่วยหรือไม่ มันก็ต้องคิดหนักเหรอ น้องสามนี่มันเป็นอุบัติเหตุ ใครก็คาดไม่ถึงทำไมเจ้าถึงได้พูดกับท่านพ่อแบบนี้ ข้าไม่ได้โทษท่านพ่อ ข้าแค่โทษคนที่วางเพลิง กล้าทำร้ายข้า อย่าให้ข้ารู้นะ ข้าจะเอาคืนเป็นร้อยเท่า คุณหนูสาม อย่าโกรธเลย เพลิงครั้งนี้เป็นแค่อุบัติเหตุ ข้าก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้น เรื่องนี้ข้าจะให้แหวนเย่ซือเป็นคนไต่สวน ถึงตอนนั้นก็คงจะชัดเจน ทำไมต้องให้พวกเขามาไต่สวนเรื่องนี้ ถ้าทำให้เป็นเรื่องใหญ่ไม่ใช่เรื่องดีต่อตำหนักองค์หญิงใหญ่ ท่านพ่อ พ่อบ้านโจตายแล้วในตำหนักมีคนตายจะต้องแจ้งแหวนเหวยซือไม่ใช่เหรอ เขาตายแล้วเหรอ ใช่ แต่ก่อนตายเขาได้พูดสิ่งหนึ่ง สิ่งที่เขาควรจะพูดหมดแล้ว สิ่งที่ต้องสืบข้าก็จะสืบต่อไป เขาตายไปแล้วก็ไม่มีพยานแล้ว ต่อให้เจ้าพูดอะไรไปก็ไม่มีใครเชื่อ พอแล้วพอแล้ว เรื่องวันนี้ พอแค่นี้ก่อน หอหลิวยูนถูกไฟไหม้ไปหมดแล้ว เจ้าย้ายไปที่หอจันทราก่อนก็แล้วกัน ใต้เท้า องค์รัชทายาท ไม่คิดเลยว่าแค่ที่นี่เกิดเพลิงไหม้จะทำให้องค์รัชทายาทเสด็จมา องค์รัชทายาท ขออภัยที่หม่อมฉันไม่ได้ทำการต้อนรับองค์รัชทายาท คารวะ องค์รัชทายาท ไม่ต้องมีพิธีมาก นางไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว เชิญองค์รัชทายาทไปที่โถงหน้าเพื่อดื่มชา วันนี้ที่ตำหนักเกิดเรื่องขึ้น ช่างเป็นเรื่องน่าอาย ทำไมถึงเกิดไฟไหม้ขึ้น ได้ยินว่าตำหนักองค์หญิงใหญ่ ตำหนักองค์หญิงเป่ยเย่ประทับ นางเป็นอะไรไหม ทูลองค์รัชทายาท เหตุครั้งนี้เป็นอุบัติเหตุ ดีที่ท่านซีเถียนมาทันเวลา ท่านช่วยองค์หญิงเป่ยเย่และคนในหอเหลียนยูนออกมาได้ นางรู้จักกับซีเถียน ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว องค์หญิงใหญ่คงตกใจ คืนนี้ก็พักผ่อนเถอะ ขอบพระทัยองค์รัชทายาท สีหน้าขององค์รัชทายาทดูไม่ดีเลย พิษของแมงมุมแดงยังไม่หายไป เขาจะต้องทรมานมากแน่ๆ งั้นข้าไม่รบกวนแล้ว ข้าขอตัวก่อน เดี๋ยวก่อนเพคะ องค์รัชทายาท เจ้าคือ นี่คือภรรยาคนที่สามของหม่อมฉัน ช่างขายหน้าพระองค์อีกแล้ว ข้าจะรู้ได้ยังไงว่าคนไหนคือภรรยาคนที่สามของเขา ของเจ้า มีเรื่องอะไร ทูลองค์รัชทายาท หม่อมฉันคิดว่าเพลิงครั้งนี้น่าสงสัย เกรงว่าจะไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่เป็นเพราะมีคนลอบวางเพลิง เจ้าพูดอะไร ทำไมต่อหน้าองค์รัชทายาทกลับทำตัวไม่มีมารยาทเช่นนี้ ใต้เท้าไม่เคยตะคอกข้าแบบนี้มาก่อน พูดต่อสิ เพคะ เมื่อก่อนดยุคอันและองค์ชายเซียเฮ่อมักจะมาที่นี่เพื่อยกเลิกสัญญาการแต่งงานกับองค์หญิงเป่ยเย่ องค์หญิงเป่ยเย่ยังเด็กไม่รู้ความ จึงทำเรื่องให้ดยุคอันไม่พอใจ ข้าคิดว่าดยุคอันไม่พอใจนางจึงให้คนแอบมาวางเพลิงที่หอหลิวยูนขององค์หญิงเป่ยเย่หวังจะฆ่านางเสีย เป็นดยุคอันเหรอ ไม่คิดเลยว่าฉินของข้าจะฉลาดเช่นนี้ ทูลองค์รัชทายาท ดังนั้น ตอนนั้นดยุคอันมีท่าทีที่โกรธมาก หลายครั้งที่พูดว่าจาร้ายองค์หญิงเป่ยเย่ทำเกินไปจริงๆ เป่ยเย่ยังไม่รู้ความทำให้ดยุคอันและองค์ชายเสียหน้า ไม่คิดเลยว่าจะมีเรื่องแบบนี้ทำให้เกิดการวางเพลิงดยุคอันทำเกินไปแล้วพะยะค่ะ ใส่ร้ายคนอื่นเป็นสิ่งที่พวกเจ้าทำได้ดีจริงๆ